สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาเก็บเวทมนต์นะฮะมนตรานะครับ มันชื่อมนตราจันดับ หรือเปล่า จันเรนนี่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หอคอยตรงนี้นะครับหอคอยทางใต้ของ quest เรนนี่นะฮะการเดินทางจากนครแรกนะครับก็อ้อมอ้อมมาทางซ้ายฮะริมริมมาเรื่อยๆนะครับ และเราก็จะเจอปริศนานะครับ เพื่อที่จะแก้ ปริศนาทางเข้านะเราจะต้องหา เต่านะครับเต่ายักษ์สามตัวนะครับ คราวนี้ในจุดแรกนะฮะจะใกล้ที่สุดนะครับ แน่นอนฮะมันชอบมาแอบตามผาเหมือนที่แล้วๆมา นี่เห็นไหมครับผาเต่าตัวใหญ่ๆมันคือจอมเวทจริงเหรอจอมเวททำไมต้องกลายเป็นอย่างนี้ด้วยเออ เราก็จัดการกระทุ้งมาเลยครับตายนะฮะ คราวนี้มาดูตัวที่สองกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนตัวที่สองจะอยู่ไกลมากเลย เป็น หอคอยที่ ไกลๆนี่นะฮะจากหอคอยเลียบขวามาเรื่อยๆนะครับเลียบเลียบมาเรื่อยๆนะฮะแต่มันจะเป็นชั้นที่สองครับไม่ได้ชั้นล่างสุดนะ ก็จะมีเต่ายักษ์ยืนเออเอออยู่นะครับ พร้อมกันนั้นเราก็จะชุบ ชุบเคมีอร่อยๆให้เต่ากินนะฮะ เออเออจะต่อยก็จะอะไร จะใช้อะไรดี ใช้อะไรน้องเต่า ชุบเคมี น้องเต่า น้องเต่าน่ารัก น้องเต่าไม่เป็นหัวหน้าบ้างเหรอ เฮ้อ น้องเต่า เออ ขอยืนเท่ๆหน่อยนะโอ้ยเราจะเคารพน้องเต่า การตายครั้งนี้เออ ผนึกคลายออกนะฮะพอดีจุดที่สามอ่ะผมไปหม่งมันเล่นนะครับมันเลยหายไปฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สามกันนะครับ จุดที่สามมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ จาก นครจุดแรกของเกาะนะครับ เราก็จะวาร์ปมานะฮะ ให้เราไปจุดนี้กันเลยนะฮะมันจะเป็นคุกปิดผนึกนะครับ บริเวณคุกปิดผนึกนี้เราสามารถมองเห็นนะครับถ้าเราได้ไปคุยกับ quest ไอ้ ไขปริศนาด้านหน้าของหอเวทแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ ขี่ม้ามาเลยฮะจะเจอน้องมังกรนะสองตัวไม่ต้องไปสู้ก็ได้นะครับแต่มันจะจะไล่ฆ่าเรานะ ปกติตรงตำแหน่งนี้นะครับก็จะสามารถมองย้อนกลับไปก็จะเห็นน้องเต่านะลอยอยู่นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ถ้ามองไปนะครับจะเห็นเต่าอยู่นะครับ แล้วเราจะเห็นมีลมหมุนด้วยลมดันอยู่นะครับ ตรงลมดันนี่แหละ ถ้าเราขี่ม้าแล้วไปกระโดดขึ้นตรงๆนะ เราจะหม่งเต่าพอดีเลยครับ โดยไม่ต้องไม่ต้องตีนะฮะ นี่ นี่นะครับ นี่คือจุดที่สามนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นจุดแรกก็ได้นะฮะ มันหาง่ายนะครับ นี่ หายไปแล้ว โหม่งไปเรียบร้อย ตายมองเทง <laughs> นี่นะครับ กระโดดไปตรงๆตรงนี้นะฮะ บุ๋งบุ๋งนะฮะ บุ๋งบุ๋ง บุ๋งบุ๋งนะฮะ เราก็จะเจอเต่าหม่งเต่าตาย แล้วเราก็มาที่หอคอยจอมเวทได้เลยฮะ ตรงนี้จะมีพรอยู่นะครับ ด้านหน้า เป็นการเก็บที่ง่ายที่สุดฮะ ไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ ผลึกเปิดแล้วนะ เราก็ขึ้นไปตามสเต็ปปกตินะครับ ตามหอคอยที่ผ่านๆมาก็วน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 เหมือนเดิม ที่นี่ก็จะไม่มีของอะไรเลยนะครับ ไม่มีเลย ทิ้งไว้แบบดื้อๆเลย ฟิงเผื่อจะมีอะไรให้เราฆ่าบ้าง <laughs> เรานี่แหละ มือพิษวูเบอรีน มือนี้มันสวยนะ แต่มันก็ยังไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ มันเจ๋งตรงที่ว่ามันมีสเต็ปล่าเนื้อให้นะครับ เราก็จะขึ้นลิฟต์ไปนะ ขึ้นลิฟต์ไปด้านบน ฟืบ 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 ฟืบนะ เป็นหอคอยที่อาหาร Delivery ไม่สามารถมาส่งได้นะครับ จะลงไปขี้ก็ลำบากนะ ก็จะเจอกับหีบอยู่ด้านบนนะครับ เปิดหีบได้เลย ก็จะเก็บ นี่คือจันดับเรนนี่นะครับ คราวนี้มาดูนะฮะ เขาต้องการความฉลาดอยู่ถึง หกสิบแปด นะครับ โคตรโหดเลย เอฟ พี ที่ใช้คือ หกสิบสอง นะฮะ แนะนำว่าให้ใส่เครื่องรางที่มันลดการใช้มนตรานะครับ เรียกจันดับเย็นเฉียบให้มุ่งไปหาศัตรูนะฮะ จันดับเรนนี่คาถาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของราชินีคาเลีย เป็นคาถาในตำนานนะประเภทหนึ่ง เรียกจันดับเย็นเฉียบให้มุ่งหน้าเข้าหาศัตรูจันดับจะแตกสลายทุกคาถาที่สัมผัสนะ และลดอัตราความเสียหายพลังเวทของผู้ที่สัมผัสโดนชั่วคราวนะฮะ เรียกว่าลด defense นะครับ Rennala ผู้เป็นแม่จูงมือ Ranni ในวัยเยาว์ไปพบกับดวงจันทร์ สิ่งที่เธอเห็นวันนั้นมันเป็นจันทร์มืดมิด พิศวงและเย็นเฉียบ เย็นเยียบนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ผมมา test ให้ดูที่นี่ น้องๆที่นี่ก็ตายกันเป็นเบื่อ ตายซ้ำตายซากทีเดียวตายด้วย โคตรโหดเลย <laughs> แต่เขาบอกว่า เอฟ พี มีน้อยฮะ ถ้าใช้สักสองทีได้นี่คือแบบ ซับซ่าเลยฮะ โคตรเจ๋ง นี่เป็นไงเล่า ม้วนม้วนเป็นลูกน้ำ ปุ้งปุ้งปุ้ง ใช้ได้ทีเดียวหมดเกลี้ยงนะฮะ ไปใส่เครื่องรางกันดูนะครับ จะได้มีประสิทธิภาพในการใช้มากขึ้นนะฮะ เจ้าคาถานี้สามารถฆ่าหัวหน้าได้สุดมันนะฮะ สุดเท่ฟุ้งฟิง เอ้ย งอเป็นลูกเงาะ เงอเป็นไงเรายิงขึ้นฟ้าไกลด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ